พี่ขวัญสุนัขเขาสวยดีนะ น่าหาหมามาเลี้ยงแบบนี้บ้างจัง
แม่ทำอะไรอยู่คะ
อืมพอดีแม่ดูต้นไม้เห็นไหมลูกหลังบ้านเนี่ยมีที่ว่างอยู่แม่ก็เลยว่าจะไปปลูกเพิ่ม
อืม
สวยไหม
สวยดีนะคะแม่ บ้านเราจะได้มีสีเขียวเพิ่มขึ้นด้วย
อืม <laughs>
แล้วว่าแต่ต้นน้ำอยู่ไหนคะ
อ๋อน้องเล่นกับอาชิอยู่หน้าบ้านนะลูก
อืมงั้นเดี๋ยวหนูไปหาต้นน้ำก่อนนะคะ
จ้ะ
แหม ไม่เห่อเลยนะเราเนี่ยเล่นทั้งวันเลย
มันก็ต้องมีบ้างแหละพี่ แล้ววันนี้พี่ไม่ไปไหนเหรอ
อืมพี่เหรอไม่ไปไหนหรอกเพราะว่าอาทิตย์หน้าพี่มีสอบแล้วหลังจากสอบเสร็จเนี่ยนะพี่ก็มีฝึกงานทั้งเดือนเลย อืมแล้วเราอะมีแผนอะไรบ้าง
อืมมีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาอาชีไปเดินเล่นที่สวนตรงหลังหมู่บ้าน
อืมแล้วเตรียมของพร้อมหรือยัง
มันต้องเตรียมของอะไรด้วยเหรอครับพี่
อืมต้องเตรียมสิจ๊ะ ถ้าสมมติว่าเราจะพาสุนัขของเราเนี่ยออกนอกบ้านใช่ไหมเราก็ต้องพกบัตรประจำตัวสุนัขและแสดงให้เจ้าหน้าที่ดูทุกครั้งที่เรียกตรวจ และที่ขาดไม่ได้เนี่ยนะคือสายจูงสุนัขและเราก็ต้องจับสายจูงสุนัขตลอดเวลาด้วย ถ้าสุนัขดุเนี่ยนะก็ต้องมีที่ครอบปากอืม
ครบหมดทุกอย่าง ยกเว้นสายจูงนี่แหละ
อืม
ใครจะพอช่วยน้องคนนี้ได้บ้างนะ
อืม พ่อไง พ่อ
ไม่ใช่กับพี่ไง
พี่เหรอ
เออ
อุ้ยใช่เหรอ
ใช่
พี่เนี่ยนะ
เออพี่ซื้อให้
ตลอดเลยนะเนียนมาก
งั้นถือเป็นคำรับปากแล้วกันขอบคุณครับ
อะไรยังไม่ได้บอกจะซื้อให้เลย
บอกแล้ว
บอกตอนไหนไม่ได้บอก
บอกไปแล้ว
บอกเลยใช่ไหม
ถามอาชีดิ
ไม่ได้บอกใช่ไหมใช่ไหมเนาะ
บอกดิบอกแล้ว ทำไมเขาอยากไปวิ่งเล่นเนี่ย
ไหนอยากไปวิ่งเล่นเหรอเราอะฮะ สรุปถึงข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร เรื่องการควบคุมการเลี้ยงและปล่อยสุนัข สภากทมได้ออกข้อบัญญัติข้อนี้ขึ้นมา เพื่อสามารถควบคุมและดูแลจำนวน รวมทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นจากสุนัขเหล่านี้ ก่อนที่เราจะพาสุนัขออกจากบ้าน เราควรพกบัตรประจำตัวสุนัข และต้องแสดงบัตรให้ดูทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่เรียกตรวจ และที่ขาดไม่ได้คือสายจูงสุนัขที่แข็งแรง เราต้องจับสายจูงสุนัขตลอดเวลา ถ้าสุนัขดุเราควรมีที่ครอบปาก เจ้าของสุนัขอย่าลืมพกบัตรตอนพาออกมาเดินนอกบ้าน ระวังจะมีความผิดตามข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร มีโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาท ถ้าเราทุกคนเข้าใจและร่วมมือกันทำ กรุงเทพมหานครจะน่าอยู่ยิ่งขึ้น สวัสดีค่ะ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร